วิดาท่านผู้ชมที่น่ารักเกินด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของเกมสาวถ้ำใครสนใจกลุ่ม ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับวิธีวันนี้ผมจะมาหาวิธีการเข้า scatter ของสาวถ้ำกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเริ่มจาก bet 10ก่อนเลยกัน500ครับ10 turbo spin ครับท่านผู้ชมครับ เราหา 5-6 combo 5-6 combo เราจะอยู่ bet นั้น แล้วก็ลากไปยาวจนกว่าจะเข้า scatter ครับ มีอยู่คลิปที่แล้วครับผมเล่นไปประมาณ 21 นาทีลากโคตรยาวทุกคนครับ แต่ก็เอาชนะมาได้ครับเรามาลองดูคลิปนี้กันครับท่านผู้ชมครับ เราไปพร้อมกัน ดูว่าจะได้หรือไม่ได้กันครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่มี combo ที่ผมหา ผมเลิกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงแม้จะไม่สวยก็ตามครับ มา ทริคนี้ใช้ได้ไม่ได้ทุกคนลองดูกันครับ ครับ 5-6 combo เท่านั้น ไม่มี combo ที่ต้องการคือผมไม่เล่นนะ ไปครับรวดเร็วทันใจนะ ดูท่าเราจะยากครับท่านผู้ชมครับเป็น8คุณเราล่อยหลอนะ ล่อยหลอเลยเกิน เร็วเร็วมาหน่อยเถอะ3ตัว scatter แบบนี้ยังไงพี่หวานเจี๊ยบหรือเปล่า ลงมาปั๊บปั๊บ ยัง combo อยู่ ล้อหลอกอดีเรา ล้อหลอกไปเรื่อยล้อหลอกไปเรื่อยยังไงครับ ได้จริงด้วย ต้องหา combo มันก่อนต้อง combo ที่จ่ายครับ78ว่าไง88สวยอยู่นะผมว่า สวยอยู่ครับทุกคนครับ5-6 combo ปุ๊บ bet 8ไหม bet 8ไหมทุกคนครับ ผมว่า bet 8เล่นได้อยู่นะ bet 8ดีกว่าครับทุกคนครับมา ผมลองกดมือแล้วกันรอบนี้ หา bet ที่เล่นเจอแล้วครับ ครับ กดมือ10ครับ2 3เฮ้ย เอ๊ะ6ครับ7 8คือถ้าเราเล่น bet ที่ใช่จริงๆ bet ที่มัน กำลังขึ้นนะครับคนครับ มันจะตีขึ้นให้เราตลอดนะทุนเราจะไม่ลดเท่าไหร่นะ ไปครับ ลองดูนะทุน180จะไม่ลดจะไม่ห่างจากนี้คนครับ แต่มันจะเล่นเข้า scatter นานหน่อยนะ คนครับ ทุกคนครับกดปุ๊บปุ๊บมากดปุ๊บเดี๋ยวก็มันก็เด้งให้นะ สวยอยู่ สวยอยู่ครับเบ็ดมือ ครับจะตีขึ้นครับ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยลงมาปุ๊บ ปรับตัว scatter ฮะ ยากครับ ยากอยู่ยากอยู่ bet 8ยากอยู่แต่เราต้องลากให้ไหวครับจนกว่ามันจะแตกครับทุกคนครับไป ลงมา380ครับ อุ๊ยอุ๊ยลงยาวลงยาว ลงยาวแล้วยังไงเราต้องเติมเพิ่มหรือไม่ เราต้องเติมเพิ่มหรือไม่ครับเพื่อที่ว่าจะไปสู้กับมันต่อ ไงครับ ยังไงครับ นี่เปลี่ยนเป็น K นะ พอได้ไปลุ้นต่อครับทุกคน โอโบสปินดีกว่าทุกคนครับเปลี่ยนมือ ครับ น่าจะได้เล่นยาวครับ ครับลุ้นกันครับ ดูว่าเราจะได้เติมเพิ่มหรือไม่เบ็ด8หรือว่าไม่ต้องเติมเลยเด้งสู้ครับทุกคนครับ มา ที่ โอโบสปินเอาเรื่องอยู่ครับ จะต่อเลยแล้วกัน ปึ๊บ เดี๋ยว2 2ผมล้างซวยก่อนแล้วกัน คนครับ bet 1 turbo spin 10ล้างซวยหน่อยแล้วกัน ค่อยออกเลยนะ ดูครับ ดูครับ <laughs> ดีแล้วนะที่มาล้างซวยครับ10 turbo spin ได้2 combo ครับทุกคนครับ bet 8เหมือนเดิม อุ้ย ปึ๊บ อุ้ยมาแล้วหลายตัวเลย ร้องกรี๊ดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่แหละที่ผมบอกนะ คือ5 ถึง 6 combo ครับ5 ถึง 6 combo มาแล้วครับ สู้ไม่นานครับท่านผู้ชมนะ สู้ไม่นานเลยแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงครับ ไปที่สุด complete ครับผมนะ จ่ายไม่จ่ายอีกเรื่องหนึ่งอีเขียวมาเต็มครับ ยังไง เล่ายังไงเล่า คูณไม่ค่อยออกว่ะครับคอมโบไม่ค่อยดีนะ เรามีเสียวลากไส้ครับ ตามโทโมสปิน รอบนี้ว่าไง รอบนี้กับเกมสาวถ้ำว่าอย่างไร จัดให้พี่หน่อยเถอะน้องสาว ไม่เอาเลยแล้วไม่เอาเลยอ่ะ โอ้จบเรียบร้อยหอยเสียบครับท่านผู้ชมครับ จบจริงๆ จบจริงๆ ถือว่าทริคนี้ใช้ได้นะครับที่ผมแนะนำไป ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปใช้กันได้เลยนะครับไม่หวงสูตรครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นปั่นเข้า scatter เกมสาวถ้ำให้อีกนะครับกดติดตามรอเอาไว้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้มันไม่มาจริงๆครับท่านผู้ชมนะ ก็ยากอยู่ครับ กับรอบเวลา 13:40 น.ครับใครสนใจกลุ่มลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับโอเคทุกคนครับ รอบนี้ผมเอาไว้ก่อนดีกว่ามันไม่ ครับอ่ะ เหนื่อยเลยอ่ะปั่นตั้งนาน ไม่กำไรครับทุกคนครับก็ขาดทุนนิดๆหน่อยๆโอเคอยู่พอได้ครับสนุกอยู่